ล้มเหลวอย่างไรให้ไม่ล้มเลิกนะครับ จากหนังสือ ใจดีกับตัวเองบ้างนะครับ โอเคครับเข้าเรื่องกันเลยเนาะ เขาบอกว่าการถูกปฏิเสธก็เป็นแค่การเปลี่ยนเส้นทางเท่านั้นเองนะครับ หนังสือบอกว่าเราทุกคนเนี่ยย่อมเคยเจอความผิดหวังนะครับหรือว่าความล้มเหลวใช่ไหมเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตที่คนเราจะต้องเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องงานนะครับ เวลาที่ล้มเหลวเนี่ยมักมีความรู้สึกหลายอย่างตามมาใช่ไหมอย่างเช่นเสียใจผิดหวังท้อใจหรือแม้กระทั่งหมดกำลังใจอยากล้มเลิกนะครับแต่ว่าอย่าลืมครับว่าเวลาที่เจอความล้มเหลวเนี่ยไม่ได้แปลว่าเส้นทางนั้นสิ้นสุดลงนะครับตราบใดที่ชีวิตยังไม่จบทุกคนสามารถลุกขึ้นมาแล้วเดินต่อไปข้างหน้าได้อีกนะครับเหมือนดังเรื่องของ Stephen King นะครับนักเขียนชื่อดังที่เราจะพูดกันต่อนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่า Stephen King เนี่ยเกิดในปีคศ1947นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับคุณพ่อเป็นเซลล์ขายเครื่องดูดฝุ่นที่ต้องเดินทางบ่อยครั้งแล้วก็หย่ากับคุณแม่ตอนที่เขาอายุเพียง2ขวบเท่านั้นนะครับ ด้วยความที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยคุณแม่ของสตีเฟนก็ต้องทำงาน 2-3 อาชีพแล้วก็จ้างพี่เลี้ยงเพื่อดูแลเขานะครับสตีเฟนเล่าในหนังสือชีวประวัติของเขานะครับ On Writing ว่าเขาไม่ค่อยถูกกับพี่เลี้ยงนักจึงมักหมกตัวอยู่กับหนังสือนะครับเขาเนี่ยอ่านหนังสือเยอะมากตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะครับ เมื่อเข้าเกรด8เนี่ยเทียบเท่าชั้นม.2 ของเมืองไทยนะครับสตีเฟนก็เริ่มเขียนเรื่องสั้นครับจากหนังที่เขาดูแล้วก็ขายให้เพื่อนเรื่องละ25 เซนต์ก็ตีได้ประมาณ8 บาทบางครั้งคุณแม่ก็ซื้อเรื่องสั้นของเขามาอ่านด้วยซ้ำนะครับ แต่เมื่อคุณครูรู้เรื่องเข้าก็ห้ามไม่ให้สตีเฟนทำการซื้อขายในโรงเรียนนะครับเขาก็เลยต้องคืนเงินให้เพื่อนๆแล้วก็หยุดการขายเรื่องสั้นลงนะครับ ทำไมถึงเขียนได้ห่วยแตกขนาดนี้นะครับคุณครูบอกนะ เขาคอตกกลับบ้านเลยเมื่อครูบอกอย่างนั้นนะครับแน่นอนว่าเวลาเจอกับคำวิพากษ์วิจารณ์ย่อมไม่มีใครรู้สึกดีหรอกครับสตีเฟนก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันครับคุณครูคนนี้จะรู้ไหมว่าคนที่โดนต่อว่าในวันนั้นจะกลายมาเป็นนักเขียนชื่อดังในตอนที่เขาโตขึ้นนะครับ แต่คุณแม่ของสตีเฟนไม่ได้คิดว่างานเขียนของเขาแย่เหมือนที่คุณครูว่าเลยนะครับสตีเฟนบอกว่าเวลาที่คุณแม่อ่านเรื่องสั้นของเขาเนี่ยจะยิ้มกว้างราวกับว่าเธอแทบไม่เชื่อว่าลูกชายจะเขียนได้เก่งขนาดนี้เลย ซึ่งมันเป็นกำลังใจมากๆสตีเฟนไม่ค่อยได้เห็นรอยยิ้มนี้จากคุณแม่บ่อยนักนะครับ เขาจึงรู้ว่าแม่ชอบงานเขียนของเขามากนะครับแม่ถามว่าสตีเฟนเขียนงานพวกนี้เองหรือเปล่านะครับตอนแรกเขาก็ไม่กล้าบอกความจริงว่าเขียนจากหนังหรือว่าภาพยนตร์ที่ดูซึ่งไม่ใช่ไอเดียของเขาจริงๆนะครับแต่เมื่อโดนเค้นหนักๆสตีเฟนก็เลยบอกแม่ว่าถึงแม้เขาจะเขียนเองแต่งานเหล่านั้นไม่ใช่ไอเดียของเขานะครับ ลองเขียนเองดูนะลูกนะครับคุณแม่ยื่นสมุดมาให้ส่วนใหญ่หนังสือการ์ตูนพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอกแม่พนันได้เลยว่า ลูกจะต้องเขียนได้ดีกว่านั้น นะครับสตีเฟนรู้สึกถึงความเป็นไปได้ว่าเขาจะสามารถเขียนอะไรก็ได้ออกมาจากไอเดียของตัวเองนะครับหลังจากเขียนเรื่องใหม่ก็เอามาให้แม่อ่านนะครับสตีเฟนเล่าว่าเขาจำวันนั้นได้เป็นอย่างดีว่าแม่นั่งอ่านในห้องนั่งเล่นรวดเดียวจบเลยครับตอนที่แม่ดู ตอนที่แอบดูแม่อ่านเรื่องที่เขาแต่งเนี่ยบอกได้ทันทีว่าเธอกำลังหัวเราะตอนที่ตั้งใจใส่มุกตลกลงไปนะครับแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่ามันสนุกจริงๆหรือแม่หัวเราะออกมาเพื่อให้เขารู้สึกดีนะครับ หลังจากที่แม่อ่านจบแล้วเนี่ย เธอก็ถามสตีเฟนว่า ลูกไม่ได้ไปลอกใครมาใช่ไหมเปล่าฮะสตีเฟนตอบนะครับเรื่องที่ลูกเขียนมามันดีขนาดเป็นหนังสือได้เลยนะแม่ตอบนะครับสตีเฟนเล่าว่าไม่มีใครทำให้เขารู้สึกมีความสุขได้มากขนาดนั้นมาก่อนเขาจึงเขียนเรื่องสั้นอยู่เรื่อยมาครับจริงๆแล้วสตีเฟนอยากเป็นนักเขียนครับแต่แม่บอกให้เขาเรียนครูนะเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังมีอาชีพที่รองรับถ้างานเขียนไปไม่รอดสตีเฟนเชื่อแม่แล้วก็เรียนจบมหาวิทยาลัยแห่งเมืองเมนนะครับแต่เนื่องจากไม่สามารถหาอาชีพครูได้ทันทีเขาก็เลยเขียนเรื่องสั้นในนิตยสารเป็นการดำรงชีวิต แม้จะได้งานเป็นคุณครูแล้วเนี่ยสตีเฟนก็ยังเขียน นิยายนะครับแล้วก็เรื่องสั้นต่อเนื่องมีหลายเรื่องที่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ถูกตีพิมพ์นะครับ หลังจากเรียนจบมา3ปีนะครับนวนิยายเรื่องแรกที่ชื่อว่าแครีนะครับได้รับเลือกให้ตีพิมพ์จากหนังสือพิมพ์สำนักหนึ่งนะครับที่เป็นนิยายเรื่องที่4นะที่สตีเฟนเคยเขียนมาแต่ว่าเป็นเรื่องแรกที่ได้รับการตีพิมพ์นะครับ แล้วก็มีแปลเป็นภาษาไทยชื่อว่าสาวสยองนะครับผมว่าเพื่อนๆหลายคนคงเคยดูนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คุณแม่ของสตีเฟนกำลังรับการรักษาโรคมะเร็งนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ทำงานไปด้วยสตีเฟนกับพี่ชายก็เลยตัดสินใจไปหาแม่ที่ทำงานนะครับสตีเฟนให้สัมภาษณ์ว่าเขาได้บอกกับแม่ว่าแม่ไม่ต้องทำงานแล้วนะผมขายหนังสือได้เงินเยอะมากผมจะเลี้ยงแม่เองแล้วแม่ก็เอามือปิดหน้าแล้วก็ร้องไห้นะครับเป็นเรื่องน่าเสียดายที่คุณแม่ของสตีเฟนเนี่ยไม่ได้เห็นว่านิยาย เรื่องนี้ดังเป็นพลุแตกหลังจากที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าด้วยยอดขาย 30,000 เล่มนะครับ นิยายเรื่องนี้ก็ถูกสร้างมาเป็นหนังด้วยนะซึ่งทำให้ยอดขายของหนังสือก็พุ่งสูงขึ้นไปถึง4ล้านเล่มหลังจากที่หนังออกฉายเช่นกันครับหากสตีเฟนล้มเลิกการเขียนไปตั้งแต่ตอนที่คุณครูบอกว่างานเขียนของเขาห่วยแตก เราก็คงไม่ได้เห็นงานเขียนมากมายจากชายผู้หนึ่งที่ติด1ใน5นะครับนักเขียนที่มีรายได้มากที่สุดในโลกเลยนะครับ เพื่อนๆคิดดูถ้า วันนั้นเราเพิ่งเริ่มหาไอเดียเริ่มค้นหาสิ่งที่ชอบแล้ว เราเขียนหนังสือออกมา แล้วก็ เอาไปขายเพื่อนแล้วเพื่อนซื้อนะ เล่มละ8บาทก็จริงอะแต่ว่า พอเพื่อนซื้อปุ๊บครูก็บอกไม่ให้ขายแล้วก็ยึดไป แล้วก็ยังมาว่าอีกนะว่าเรื่องที่เขียนเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับเขียนได้ห่วยแตกมากอะไรแบบนี้ ผมว่าหลายคนอ่ะก็อาจจะล้มเลิกไปเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า เราอาจจะท้อใจแล้วก็พอโดนว่างั้นอ่ะมันก็หมดกำลังใจใช่ไหมครับแต่ว่าสตีเฟนโชคดีนะครับที่ได้รับกำลังใจจากคุณแม่ด้วยแล้วก็ตัวเขาเองก็เขียนมานะครับทำในสิ่งที่เขารักเรื่อยมาด้วยมันก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยเขาก็เป็นชายที่ติด1ใน5ของนักเขียนที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกนะครับ ในหนังสือบอกต่อนะครับว่าหรือว่าถ้าสตีเวนคิดว่าการที่นิยายเล่มแรกของเขาไม่ได้ถูกตีพิมพ์เป็นความล้มเหลวแล้วก็ไม่ลุกขึ้นต่อเนี่ยเขาคงไม่ได้เห็นผลงานชิ้นที่4นะครับแล้วก็ผลงานชิ้นที่4นี้ก็คงไม่ได้รับการเขียนแล้วก็ได้รับการตีพิมพ์นะครับ เชื่อว่าทุกคนคงเคยเจอความล้มเหลวนะครับแต่ว่าความล้มเหลวเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งเหตุการณ์ในชีวิตของเขา ของเรานะครับซึ่งถ้ามองไปในอนาคตอันไกลเราอาจจะกลับมามองความล้มเหลวในวันนี้ว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะครับนักเขียนทุกคนย่อมมีงานเขียนที่ไม่ได้รับการตีพิมพ์นะครับนักกีฬาทุกคนย่อมมีสักครั้งที่เคยแข่งแล้วแพ้นะครับนักธุรกิจทุกคนย่อมเคยมีกิจการที่ทำแล้วขาดทุน นักร้องทุกคนย่อมมีบางเพลงที่ไม่ฮิตนะครับอยากให้มองว่าการล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมชาติครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องมองใหม่ว่าจะเกิดขึ้นสักครั้งในชีวิตเราอย่างแน่นอนนะครับถ้ามีความคิดแบบนี้แล้วเราก็มักจะมองว่าความล้มเหลวเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับไม่ใช่สิ่งที่มากำหนดคุณค่าในตัวเราครับหรือว่าตีตราว่าอนาคตเราเนี่ยจะเป็นแบบไหน แล้วเวลาที่เราล้มครับก็แค่ปลอบใจตัวเองหรือว่าอยู่ข้างๆคนที่ปลอบใจเราและเห็นคุณค่าของเราเหมือนที่คุณแม่สตีเฟนให้กำลังใจสตีเฟนแล้วเราก็จะเริ่มมีทัศนคติที่ว่าล้มเหลวได้แต่ไม่ล้มเลิกแน่นอนนะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากนะเพื่อนๆก็ หวังว่ามันจะเติมเต็มกำลังใจเพื่อนๆได้นะครับสำหรับใครที่กำลังทำแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองยังล้มเหลวอยู่นะครับก็ทำต่อไปอย่าล้มเลิกนะครับในสิ่งที่เราทำนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปกับเรื่องของสตีเฟนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ